เอาละครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับคุโระในช่อง GTI เหมือนเดิมนะฮะ ทำไมปากไม่ขยับอ่ะ โอเคปากขยับละ ก็ เราจะมา ปากขยับบ้างไม่ขยับบ้างอะเนี่ย เซ็งๆแฮะ แบบนี้ดูแปลกๆไหมฮะ ตอนนี้ผมตอบ Q ถ้าผมให้ผมตอบ Q&A ผมจะตอบในนี้นะฮะ คุยเล่นกับคุยในนี้แหละ <laughs> ถ้าถามว่าแอปนี้คือแอปอะไรก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วก็ชื่อแอปมันก็มีอยู่ข้างหลังผมเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละฮะแอปนะครับผม แม่เกิดพี่ตายด้วย ตอนนี้คลิปนี้เราจะมาบอกเรื่องว่าเราหายไปไหนมาทำไมไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ อย่างแรกเลยฮะ ผมเกิดอุบัติเหตุ อย่างต่อมา ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไร อยากไลฟ์สด stream VR Chat ไม่มีคอม ผมก็อยากจะบอกว่าช่วย donate กันหน่อยได้ไหมฮะ ใครทักมาเนี่ย ใคร เฮ้ย เยี่ยมจริงๆอุตส่าห์ปิดแจ้งเตือนไปแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปิดแจ้งเตือนแม่งเลย เฮ้ย หัวร้อนหัวร้อนหูชนแม่ง เฮ้ย ก้มหน้าทีเงยหน้ายากมากเลย ถ้าตอบ Q&A เราจะตอบโดยใช้เจ้านี่นะครับผม ขึ้นคำถามแล้ว ก็ฝาก donate กันหน่อยนะครับ จะขึ้น donate ก็บน donate ไว้ข้างหน้า นี่ ตรงคางแถวๆข้างๆเนี่ยฮะ ขึ้น donate ไว้ตรงนั้นนะครับผม ทำไมรูปปากค้างอ่ะ คือผมก็เตรียมตัวทำคลิปคลิปนึงอยู่ คลิปรีวิว ไซอา slash ไลเซอร์ ขึ้นรูปฮะ คือของชิ้นนี้ครับผม ผมก็กำลังผ่อนจ่ายอยู่นะฮะ ผ่อนจ่ายติดตัวถ่ายคลิปนั่นแหละฮะ ก็ ช่วย donate หน่อยนะครับ ผมก็ได้จ่ายเร็วๆ แล้วก็ได้ของ พอถึงวันที่ของส่งก็ได้ เขาก็ได้ส่งของให้เลย ไม่ต้องมัวรอผมโอนครบนะฮะ ช่องทาง donate ขึ้นอีกรอบนึงฮะ โปะ น่ะ ตามนั้นนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ request มาในคอมเมนต์ครับผม ผมจะเอามาคิดดูแล้วก็จะทำคลิปนะฮะ ผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับผม แต่ผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าสมองตันอย่างที่บอกฮะ เอาไว้ว่าแค่นี้แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แชร์ไปให้เพื่อนๆกด sub ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับผม คนที่เคยให้กำลังใจมาก็ขอบคุณด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ